และก็ทำให้ทางด้านนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ราชการจังหวัดเชียงรายต้องไปเยี่ยมเลยครับไปเยี่ยมพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยไปเยี่ยมนายพงษ์ธเนศรัตนอุบลเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยหลวงที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพานหลังจากที่ออกไปดับไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวงพื้นที่หมู่บ้านผาจ้อหมู่ที่ 10 ตำบลสันกลางอำเภอพานพร้อมกับเพื่อนๆเจ้าหน้าที่อีกกว่า 30 คนแต่เกิดหมดสติครับเพราะว่ามีอาการอ่อนเพลียจากการเข้าดับไฟป่าอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันแต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยดีแล้วนะครับ โดยผู้ราชการจังหวัดเชียงรายได้มีการพูดถึงการทำหน้าที่ดับไฟป่าของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าเป็นหน้าที่ที่เหนื่อยและร้อนจนบางครั้งก็แทบจะหมดแรงแต่ก็อยากให้ทุกคนทำเพื่อชาวเชียงรายให้มีสุขภาพดีเพราะว่าการลดจุดความร้อนก็คือการเพิ่มอากาศให้ชาวเชียงรายหายใจพร้อมกับมีการขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ออกปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าด้วยครับ ส่วนสถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดเชียงรายพบว่าแม้จะมีฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงมีไฟป่าเกิดขึ้นในหลายจุดครับทั้งในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวงอำเภอเชียงแสนอำเภอแม่สายและอำเภอแม่จันทร์ ทำให้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานต้องระดมกำลังช่วยดับไฟไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้ครับ อย่างไรก็ตามฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ฝุ่นลดลงคุณภาพอากาศจากระดับสีแดงเนี่ยครับก็ลงมาอยู่ในระดับสีส้มหรือคุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ นอกจากรอเรื่องฟ้าเรื่องฝนตามธรรมชาติแล้วนะครับตอนนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็เปิดปฏิบัติการทำฝนหลวงประจำปี 2567 เพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในช่วงเทศกาลสงกรานต์บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือครับ โดยนายชยาพรหมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่ไปรับฟังรายงานแผนการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งขณะนี้ก็มีเครื่องบินที่ใช้ในการปฏิบัติการทั้งหมด 8 ลำครับประจำการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่และก็พร้อมที่จะขึ้นปฏิบัติการทันทีหากมีความชื้นเพียงพอโดยจะใช้เทคนิคการลดอุณหภูมิชั้นบรรยากาศผกผันด้วยการโปรยน้ำหรือน้ำแข็งแห้งเพื่อระบายฝุ่นพร้อมกับเทคนิคการก่อเมฆเทคนิคการเลี้ยงเมฆเพื่อดูดซับและก็ระบายฝุ่นครับ
หลังจากที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามาแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าการที่มีเมฆเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้มีพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำฝนหลวงได้เนี่ยก็ต้องมีเมฆมีความชื้นสัมผัสเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมีความชื้นสัมผัสสูงขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ฝนตกนะครับโดยเฉพาะการฝนตกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ control เมฆได้ว่าเราต้องการที่จะให้ตกณจุดไหนเนี่ยเนื่องจากว่า ทฤษฎีนี้ก็เป็นทฤษฎีที่ศาสตร์พระราชาท่านได้คิดไว้นะครับถ้าหากว่าเราปล่อยให้เมฆแล้วก็มีการตกตามธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ตกที่เชียงใหม่ก็ได้นะครับเราต้องวิเคราะห์ในเรื่องของทิศทางลมเช่นกันเพราะฉะนั้นการปฏิบัติการของฝนหลวงเนี่ยเราสามารถ control ได้ว่าหลังจากที่เมฆมันโตแล้วและมีการสลายลูกเห็บแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นมวลน้ำอันมหาศาลที่สามารถตกได้ในพิกัดที่ต้องการเชียงใหม่เชียงรายพื้นที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับนั่นคือเขาเรียกว่าการโจมตีเมฆ
โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มั่นใจนะครับว่าในช่วงสงกรานต์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เมษายน จะมีฝนตกแน่นอนครับครอบคลุมทั้งจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณฝุ่นลดลงตามไปด้วยครับ